พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของโซลาร์รูฟท็อปกันบ้างค่ะ บริษัท SPCG จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัท Solar Power Roof จำกัด หรือ SPR ได้ลงนาม MOU กับบริษัทธนาพัฒน์ Property Development จำกัดมหาชน ในการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ บนหลังคาในโครงการเจดพระราม 3ดร.ดลพิวัฒน์ ปีดาวิภาสผู้อำนวยการบริหารธนาพัฒน์บอกว่าความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าให้แก่ผู้ที่ซื้อโครงการ ซึ่งมีการติดตั้งโซลาร์รูฟขนาด 3.87 กิโลวัตต์หรือผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 7,000 หน่วยต่อปี สามารถประหยัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ตลอด 25 ปีค่ะ
เราตั้งใจที่จะทำให้บ้านของบริษัทธนพัฒน์ทั้งหมดเป็นบ้านประหยัดพลังงาน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดพลังงานได้และใช้พลังงานที่ถือว่าเป็นพลังงานฟรีก็คือเรื่องของการนำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยติดตั้งบนหลังคา อย่างน้อยลูกค้าจะได้ใช้ไฟเนี่ยถูกลงกว่าปกติเนี่ยอย่างน้อย 10% ครับ
วิธีการเลือกว่าจะเลือกโซลาร์เซลล์หรือว่าโซลาร์รูฟของบริษัทไหนเนี่ยตรงนี้ธนาพัฒน์มีวิธีเลือกยังไงคะ
ต้องเชื่อมั่นว่าเขาต้องดูแลลูกค้าของเราเนี่ยได้อย่างน้อยไปอีก 25 ปีตามระยะประกัน
ดร.วันดี กุญชรยาคงจุนเจริญเปิดเผยว่า SPR ในฐานะผู้นำนวัตกรรมระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาเพื่อการประหยัดพลังงานได้เลือกใช้อุปกรณ์หลักที่มีคุณภาพได้แก่แผงเซลล์แสงอาทิตย์ของ Kyocera Corporation ประเทศญี่ปุ่นที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแรงก่อตั้งมายาวนานกว่า 60 ปีเพื่อสร้างความมั่นใจในประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าและมาตรฐานความปลอดภัยให้แก่ผู้อยู่อาศัยในโครงการค่ะ
เจ้าของโครงการจะต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะแล้วคิดคำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้าในระยะยาวนะคะคือถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ยเราจะไปร่วมมือเขาในการออกแบบโดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะในการออกแบบในการประเมินค่าพลังงานที่จะผลิตได้ในทิศทางของโครงการแต่ละแห่งแต่ละที่นะคะเพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าที่จะซื้อบ้านจากเจ้าของโครงการเนี่ยจะได้รับประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการประหยัดค่าไฟฟ้าระยะยาวกว่า 30 ปีนะคะ
ดร.วันดีบอกว่านอกจากโครงการจัดสรรแล้วขณะนี้ภาคธุรกิจอื่นๆหันมาให้ความสนใจติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองกันมากขึ้นค่ะ
จากความสำเร็จที่เราได้พัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์มเนี่ยนะคะเราก็ย่อส่วนเนี่ยนะคะของความสำเร็จทั้งหมดเอามาแปะบนหลังคาในวันนี้นะคะก็แบ่งตลาดเป็น3กลุ่ม กลุ่มลูกค้าครัวเรือนนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าอาคารต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งคือกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่ากลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมกับกลุ่มลูกค้าของ Department Store เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่โตแบบก้าวกระโดดจากความสำเร็จที่เรามีเราเห็นว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาจะสามารถช่วยเจ้าของลดค่าใช้จ่ายทันทีลดติดปุ๊บลดปั๊บค่ะ
ท่านผู้ชมคะการใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์รูฟ นอกจากช่วยประหยัดค่าไฟแล้วยังช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ